ลาลา ฮะ เฮ้ยชึบ หืม ฉนฉันขอโทษนะโอโตะคุง ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ นี่ นี่โอโตะคุงนายตื่นขึ้นมาก่อนสินายเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย อะโอโตะคุง
อ่า ฉันตื่นแล้ว
ฉันฉันนึกว่านายจะตายแล้วแท้ๆฉันฉันขอโทษนะ
แค่สะดุดเท้าเอง แล้วนี่เธอจะรีบไปไหนเหรอ
อ้าเป็นคำถามที่ง่ายมากเลยนะ ฉันกำลังจะไปส่งของนะ ขอโทษด้วยนะ <laughs> งั้นฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะ คือฉันจะเดินผ่านไปทางขวานะ ขอโทษด้วยนะที่เดินมาเหยียบนายก่อนนะ
อ่า
อ้าเสียงนั่นนายกำลังหิวใช่ไหม อืม นายกินข้าวมาหรือยังอะ
ยังน่ะ มิชะยังไม่ได้มารับฉันเลย
อ่าจริงด้วยมีคนส่งพัสดุมาถึงนายนะเห็นว่าเป็นขนมด้วยนะ เอ๊ว่าแต่ตอนนั้นใครส่งอะไรมานะจำไม่ได้แล้วอ่ะ อืมฮ่าฮ่าจำได้แล้วล่ะ ลูกน้องของคุณวิฟูวิน่าฝากมาให้ด้วยล่ะ อืม คืออะไรนะจำไม่ได้อ่ะ อ่านี่ไงมากะลองของนาย
มาการองของฉันเหรอ
อืม มันดูน่ากินมากเลยล่ะ นายเป็นผู้โชคดีนะที่ได้กินมันนะ ถ้านายแบ่งให้ฉันด้วยมันก็คงจะ
อ่า อ้ำ
อะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่โอโตะคุงนายจะไม่แบ่งให้กับจิกิ้งหรอ ใจร้ายที่สุดเลย